ไอคอนสยามจับมือ HEYONE และ MORE THAN ARTS & TOYS จัดงาน HEYDAY PLAYLAND เปิด Pop-up Store อาร์ตทอยที่ใหญ่ที่สุดในไทย ริมแม่น้ำเจ้าพระยา พบกับคาแรคเตอร์ดัง พร้อมเปิดตัวอาร์ตทอยรุ่นพิเศษครั้งแรกของโลก และสินค้าลิมิเต็ดเฉพาะไทย ตั้งแต่วันที่ 12 กันยายน ถึง 9 ตุลาคม 2568 ณ ริเวอร์พาร์ค ชั้น G ไอคอนสยาม
ก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่า HEYONE นี่เป็นครั้งแรกเนาะที่ HEYONE ได้เข้ามาไทยเลย แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานนี้ แล้วก็รวมถึงได้ unbox ตัวกล่องจิ๋วโจ Odyssey ก็เป็นคอลเลกชันใหม่ของเขาด้วย ก็เพราะส่วนตัวผมชอบแบบ เป็นภาษาจีนอยู่แล้วด้วย แล้วก็ตอนเด็กๆก็แบบไปอยู่จีนมานานครับก็เลยชอบวัฒนธรรมจีนอยู่แล้วครับอุ้ยความน่ารักเหรอคือจริงๆผมยังไม่ได้แบบเดินดูทั่วนะครับ แต่ว่าแค่ตัวที่แบบอยู่ข้างหน้าหรือว่าแบบน้องๆที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยก็คือผมเคยเห็นมาอยู่แล้ว แต่แบบอาจจะแบบไม่ได้สะสมแบบเป็นชิ้นเป็นอันแบบตลอดเวลา แต่ว่า พอมาได้เห็นก็น่ารักมากครับ แล้วก็รู้สึกว่าอยากเก็บเอาไว้ดูเล่น อินแค่ไหนเหรอครับ อินกับอาร์ตทอยคือผมส่วนตัวไม่ได้สะสมแบบสะสมต้องมีทุกชิ้นน่ะแต่รู้สึกว่าแค่มองว่าตัวไหนรู้สึกว่าเหมือนเรา หรือว่าแบบรู้สึกว่า เราเข้าใจเขา ผมจะชอบสิ่งนั้นมากกว่า
ยังไงเราสัมผัสได้ยังไง
ผมว่า
ใช้อะไรสัมผัส
อาร์ตทอยมันมีเขาเรียกว่าอย่างแบบเรื่องสีเรื่องดีไซน์ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีด้านของ เขาเรียกว่า emotional connection บางอย่างที่เหมือนรูปภาพอะครับผมเป็นคนชอบแบบวาดภาพด้วยอะไรอย่างเงี้ยพอได้เห็นแบบ figure หรือว่าพอได้เห็น น้องตัวไหนที่แบบรู้สึกว่าเราเข้าใจแบบเราคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่า ชอบเก็บเอาไว้ จริง ๆ ชอบแบบมีขนๆนะ แต่จริงๆชอบแบบห้อยได้ครับผมรู้สึกว่าแบบมันเป็น prop อย่างหนึ่งแล้วก็เป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างหนึ่งสำหรับตัวผมแล้วกันดีใจมากเพราะก่อนหน้านี้แบบพอได้ไปต่างประเทศแล้วก็ไปเข้าช็อปเขาบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าถ้าเมืองไทยมีก็น่าจะ น่าตื่นเต้นครับแล้วก็น่าจะหลายๆคนน่าจะชอบเพราะว่าผมว่ามีหลายคอลเลกชันเลยที่ในเมืองไทยไม่มี แล้วพอต้องบินไปต่างประเทศอย่างเงี้ยก็จะเข้าถึงยากนิดนึงครับแต่พอมาถึงไทยเลยก็ ตื่นเต้นเพราะผมคิดว่าคนไทยน่าจะชอบเยอะครับ ได้ครับก็ตอนนี้ผมก็อยู่ที่HEYONE HEYLAND PLAYDAY นะครับผมก็อยู่ถึง 9 ตุลาชั้น G ไอคอนสยาม ริเวอร์พาร์คครับผมก็มาแวะกันมาดูกันได้เยอะๆนะครับ
ครับผมก็สำรวจเรียบร้อยครับผมถ่ายรูปอะไรเรียบร้อยครับก็น่ารักมากๆครับเป็นแบบfeel collection ใหม่แล้วก็เป็น Exclusive Collection ของ HEYONE ด้วยครับผม
จริงๆเรา
เชิญชวนครับ
ชอบแค่
จริงๆอาร์ทอยคือจริงๆอ่ะถ้าเกิดจะพูดแบบตรงๆเลยคือผมอ่ะผมรู้สึกว่าผมได้เพิ่งเข้าวงการได้ไม่นาน แต่ว่าหลังๆก็เริ่มแบบเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆใช่มันเริ่มบานปลายขึ้นเรื่อยๆเริ่มเพิ่มพูนเริ่มจากตัวเล็กไป1,000%ไปตัวใหญ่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 ขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็เลยเหมือนพองานนี้ติดต่อมาก็เลยอยากจะมาลองดูเหมือนกันว่าแบบน้องๆเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับผมเอาตามใจเลยจริงๆใช่คือแบบเราอ่ะก็จะชอบแบบ
บานปลายเหรอ อย่าง
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามอารมณ์ของเราไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้นะแต่ว่าส่วนมากก็จะชอบเป็นแบบพวกเวลาเขาไป collab กับตัวที่เรารู้จักอยู่แล้วการ์ตูนอะไรที่เราแบบเคยชอบดูตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับคือถามว่าเก็บขนาดนั้นไหมก็ไม่แต่ว่าถ้าเกิดตัวไหนที่เราชอบจริงๆอ่ะเราก็พยายามหาตัว secret อะไรอย่างเงี้ยให้ได้ ซึ่งก็แบบก็มีอยู่หลายตัวแล้วเหมือนกันที่เราแบบหาได้มาอะไรอย่างเงี้ยครับผมเอ้ยผมได้ตัว secret ค่อนข้างบ่อยนะแต่ว่ามันก็ต้องซื้อแบบ ทั้งแพ็คไง
ซื้อยกบล็อก
ซื้อยกบล็อกมันก็ต้องแบบ ก็ต้องได้บ้างแหละอะไรอย่างเงี้ย
มันคือการลงทุนเหรอ
ใช่มันคือการลงทุนนะ
หมดไปเยอะไหมอะ
เออก็คือตอนนี้ก็ไม่ได้นับแล้ว แต่ก็ น่าจะใช้ได้อยู่ถ้าเกิดเอามารวมๆกัน <laughs> ผมจริงๆผมชอบเป็น figure เพราะว่าเราอ่ะเราจะชอบเอาไปตั้งคือ
โมเดลเนี่ย
ใช่เราอาจจะมีเหมือนแบบ ตอนนี้ก็จะมีตู้อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยเป็นตู้กระจกที่เราซื้อมาใช่ก็จะค่อยๆค่อยๆแบบเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับผมก็อยู่เนี่ยอยู่ตอนนี้นะครับผมที่
บานปลายแล้ว
River Park ชั้น G ไอคอนสยามครับผมก็มากันได้ตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่ 9 ตุลาคมเลยครับผมก็อยากให้ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบหรือว่าแวะมาแถวนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ลองมาดูกันน่ารักดีครับ
ครับ จริงๆ HEYONE ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นของเล่นสะสมที่เก้าก็ ชอบแล้วก็เริ่มจะมาสะสมแล้วโดยเฉพาะมีมีของเราคือน่ารักมาก แบบเป็นตุ๊กตาที่หลับตาแล้วเราหน้าแบบ เราอยากให้เขาแบบนิ่มๆ เราอยากจับแก้ม <laughs> น่ารักมากเป็นตัวที่หลับตา ก็น้องก็จะหลับตาแล้วก็เป็นเหมือนแบบ น้องจะเป็นไข่ที่นักวิทยาศาสตร์ไปพบเจอมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า
แล้วเขาจะฟักมาจากไข่แล้วเป็นตัวของน้องเขาชอบมาก แล้วก็รู้สึกว่า ศิลปินอ่ะเขาคิด story มาด้วยแบบน่ารักมาก
อ๋อมีที่มาที่ไป
ชอบแต่คอลเลคชันแรกเลย แล้วก็ล่าสุดที่มีความจีนๆผสมไว้หน่อยคือ น่ารักมาก ครับ แล้วมีแบบความเป็นผ้าพลิ้วๆอะครับ เหมือนลอยอยู่อะไรเงี้ย
อืม
ทำได้เหมือนมากแล้วน่ารัก
จริงๆที่บ้านมีเยอะมา
มีบ้างมีบ้างอ่ะอาจจะไม่เยอะเท่าคนอื่นนะครับ แต่ก็มีบ้างชอบครับ
ได้
แต่ละคอไม่เหมือนกันเลยครับ ถ้าสมมติว่าเรารู้อะไรเงี้ยเหมือนเราเขาบอกเทคนิคมาเราก็จะลองทำแต่สุดท้ายแล้วก็พอเปิดมาก็ไม่ใช่ <laughs> ก็ไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่
อ่า
ครับ อยากให้แฟนๆ Art Toy HEYONE นะครับ มาที่ไอคอนสยามที่ลานน้ำพุชั้น G เยอะๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการเปิด Pop Up Store ที่ใหญ่มากๆของ HEYONE ก็อยากให้มากันตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึงวันที่ 9 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับ อยากให้มาเยอะๆนะครับ